สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันพี่เล็กมาเว้าสู่ฟังครับผม พี่เล็กคนฝันแม่น ฝันอิหยังกับสิฝันคักฝันแน่ ฝันเห็นแต่ไอ้พราหมณ์ เพิ่นว่า เฮาเป็นอิหยังกับมันคักแน่แท้ว่าซั่น คือฝันเห็นแต่มันทีแท้ อันบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น แต่ว่าเอื้อยก็ฝันเห็นหลายๆ อย่างอยู่ แต่ว่าฮู้สึกว่ามันบ่ได้โชคคือกันกับฝันเห็นบักพราหมณ์ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นฝันหลายอย่างอยู่ครับ ฝันมาหลายอย่าง ฝันมาหลายคืน แต่ว่างวดที่ผ่านๆ มา บ่เคยฝันแล้วได้โชคคือจั่งฝันเห็นบักพราหมณ์จักเทื่อ ลาวว่า ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงล้วนๆ ครับผม ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ฝันคืนวันพระครับ ฝันคืนวันพระ เพิ่นฝันว่าบักพราหมณ์มันกำเลขมาให้ว่าซั่น เต็มมือเลย บ่าวหน่องก็เลยว่า อันจั่งใดแล้วซั่น เพิ่นว่าเพิ่นถืกเลขสามโต เพิ่นถืกเลขสามโต ถืกเลขธูปงวดที่แล้ว คืองวด 1 เมษา งวด 1 เมษา บ่าวหน่องไปหาไอ้พราหมณ์ แล้วบ่าวหน่องจุดธูปได้ 895 895 แล้วเป็นหยังบ่าวหน่องว่าคือบ่บอกแน่ ลาวก็ว่า ลาวก็บ่ฮู้กัน ลาวก็ตามมาตลอด ลาวก็ตามมาตลอด ตั้งแต่ 1 เมษา 1 เมษา 16 เมษา ลาวก็ซื้อ โอ้ย 1 มีนา เว้าผิด แล้วบ่าวหน่องไปงวดวันที่ 1 มีนา 1 มีนาลาวก็ซื้อ งวดที่ 16 มีนาลาวก็ซื้อ แล้วก็งวดวันที่ 1 เมษา ลาวก็ซื้อเลขธูปตัวนี้ ลาวว่าลาวบ่เห็นบ่าวหน่องไปจักเทื่อ ลาวก็เลยซื้อเลขตัวเก่านี่ล่ะ ซื้ออยู่หั่นล่ะ หกกลับ เพิ่นว่า ถืกเสย เพิ่นว่า งวดมันถืกสามโตครับ เลขมันออก 589 ได้รับโชคกันไปนะครับเนาะ โอ้ 589 หรือ 598 นี่ งวดว่าหั่นก็ได้รับโชคไปครับ สามตัวตรงๆ ครับ พี่เล็กครับผม แล้วก็เพิ่นก็ซื้อเลขในหลักกิโลคือกัน ซื้อเลขในหลักกิโลก็ซื้อ 41 51 35 ลาวก็ซื้อ 59 แล้วก็ 05 09 ลาวก็ซื้อคือเก่า แต่ว่าดีแน่ ได้อัน บัดนี้เพิ่นก็จุดธูป เพิ่นฝันงวดนี้แล้ว ตื่นเช้ามาเพิ่นก็เลยลองจุดธูปเบิ่ง เพิ่นว่า โอ้ย เลขตรงกันปานขนคิงลุกเลยว่าซั่น เลขตรงกันกับหลักกิโลเลยลาวว่า อ้าว บัดนี้เว้าไปเว้ามาแล้วบ่เว้าความฝันจักเทื่อ เพิ่นฝันบ่ยาวดอก ฝันสั้นๆ เพิ่นว่า ในฝันนั่น เพิ่นว่าเพิ่นย่างไป หม่องที่บักพราหมณ์มันตาย เพิ่นว่า เอื้อยย่างไปหม่องบักพราหมณ์มันตาย พอบัดย่างไปฮอดปุ๊บ สะดุ้งเลย มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หม่องอันต้นไม้ใหญ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงข้ามกันกับหลักกิโล อันท่านผู้ใดเคยได้เห็นคลิปบ่าวหน่องเนาะ บ่าวหน่องเคยบอกอยู่ว่า แต่กี้หลักกิโลบ่ได้อยู่ฝั่งนี้ หลักกิโลอยู่ฝั่งถนนใหญ่ โอ้ อยู่ฝั่งต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ไอ้พราหมณ์ลาวขับรถไปชนหลักกิโลนั่น แล้วโตลาวก็ลอยไปติดในต้นไม้ อันในจุดนั้น บัดนี้นะ ในฝัน เพิ่นว่าเห็นผู้หนึ่ง เห็นผู้ชายผู้หนึ่ง ยืนอยู่หม่องต้นไม้ใหญ่ ยืนอยู่หม่องต้นไม้ใหญ่ จ่อยๆ เพิ่นว่าซี้นะ พอบัดไปเบิ่งใกล้ๆ จั่งฮู้ว่าเป็นผู้ใด ลาวก็เลย เอ้า พราหมณ์ตัวนี้ เพิ่นว่า แม่น เพิ่นว่าซี้ แม่น มึงมาอยู่หยังฝั่งนี้ ปกติอยู่ฝั่งพุ้นบ่ กูก็อยู่ทั้งสองฝั่งนั่นล่ะ ว่าซั่น พอเว้าแล้วปุ๊บ เอามือมา เพิ่นว่าซี้ เพิ่นบอกพี่เล็ก เอามือมา ลาวก็ อันนี้กำเลข มันเป็นเลขธูป เพิ่นว่า มันเป็นเลขธูป กำวางใส่มือ วางใส่มือพี่เล็กได้ วางบักแฮงเลย ดังปุ๊กเลย เพิ่นว่า พอบัด ห้วย วางแฮงปานนี้ มันก็แตกเบิดติธูป เพิ่นว่าซี้นะ ว่าบัดนี้ เพิ่นก็แบมือออกเบิ่ง ธูปนั่น ธูปมันไหม้แล้วเด้ ธูปไหม้แล้ว แต่ตัวเลขมันยังอยู่คือเก่า แต่ว่าเลขที่เอาใส่มือให้นั่น มันก็เป็นเลขงวดที่แล้ว เลขธูปนั่นล่ะ เลขธูปอันเก่านั่นล่ะ เพิ่นว่า เอ้า สิเอามาเฮ็ดหยัง มันออกไปแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นว่า สิเอามาหยัง มันออกไปแล้ว เออน่า มึงอยากเอาก็เอา บ่อยากเอาก็แล้ว เพิ่นว่าซี้นะ เลขธูปตัวเก่านั่นล่ะ 895 นั่นล่ะ เพิ่นว่า มันออกไปแล้ว ออกไปแล้วก็ซ่างมัน เพิ่นว่า เพิ่นก็ยังเอาใส่มือให้อยู่ พอบัดนี้ ลาวก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ลาวก็เลยว่า เอ๊ะ หรือว่าเลขมันสิหลบมาตัวเก่าบ่ฮึ หรือ 95 สิมาบ่ เพิ่นว่าซี้นะ หรือ 95 สิมาบ่น้อ ลาวก็ว่าเอาจั่งซี้ เอื้อยก็เลยลองจุดธูปเบิ่ง เพิ่นว่า เอื้อยลองจุดธูปเบิ่ง บัดนี้เลขธูป อันนี้คือเลขธูปเด้อ ที่พี่เล็กเพิ่นจุด เลขธูปเพิ่นจุดได้ 506 ครับผม 506 อันนี้คือเลขธูปที่พี่เล็กเพิ่นจุดได้ครับ เลขธูปเพิ่นจุดได้ 506 เพิ่นว่ามันคือตรงกันคักแท้นะ ก็เลยว่า เอ้า สิเล่นมันตัวนี้ล่ะ สิซื้อมันเลขเก่านี่ล่ะ ลาวว่า 8895 นี่ล่ะ สิซื้อตัวเก่านี่ล่ะ เพิ่นว่า กับเลขธูป 506 509 ก็แตกสองตัวเอา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ สิซื้อมันตัวเก่านี่ล่ะ บ่ไปซื้อตัวใดดอก แต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ เพิ่นว่า คิดเอา เพิ่นว่า ให้พิจารณาเอา เพิ่นว่า มักบ่มักก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนเด้อ เพิ่นว่า เอาครับ ลองครับเด้อ พี่เล็กครับ พี่เล็กคนฝันแม่น ฝันเห็นแต่ไอ้พราหมณ์ เพิ่นว่า ฝันเห็นว่าพราหมณ์ยามใดถืกเลขยามนั้น เพิ่นว่าเคยฝันเห็นหลายๆ อย่างอยู่ บ่เคยถืกเลขนำจักเทื่อ แต่ฝันเห็นบักพราหมณ์ยามใดถืกเลขยามนั้นว่าซั่น บ่ว่าเลขธูปเก่า บ่ว่าเลขหลักกิโล บ่ว่าเลขหยัง ซื้ออยู่ตลอด เพิ่นว่า งวดว่าหั้นก็ถืก 90 90 95 มันก็ออกมาแล้ว บ่แน่อาจเลขเก่าอาจสิมาอีกก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ จะได้ก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งครับเด้อ งวดวันที่ 2 พฤษภา 67 ครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีโชคไปกับไอ้พราหมณ์ หลายคนก็ว่าบ่าวหน่องคือบ่ไป บ่าวหน่องสิไปอยู่ครับงวดนี้ บ่าวหน่องสิไปอยู่ เดี๋ยวกำลังจัดเวลาอยู่ ช่วงนี้ยุ่งๆ ครับ ยุ่งแฮง ยามแลงมาบ่าวหน่องก็เมื่อยๆ บ่าวหน่องก็เลยบ่อยากไปไสนะ ตอนนี้เมื่อยอีหลีครับ บ่อยากไปไสอีหลี ก็เลยขอพักก่อน แต่ว่างวดนี้ไปแน่นอนครับ สิไปเบิ่งเลขตัวเก่า แล้วก็เลขในหลักกิโล หลายคนก็ยังตามซื้ออยู่ พอบัดเพิ่นเว้า พอบัดเว้าแล้วปุ๊บ ไอ้พราหมณ์ลาวหัวเราะ ฮ่าฮ่า เพิ่นว่า ห่วย มันสิใบ้เลขอีกบ่ เพิ่นว่า ฮ่าฮ่า เพิ่นว่า เว้าแล้วก็หัวเราะนะ เอาเลขธูปให้แล้วก็หัวเราะ ประมาณนี้ เอา ลองคิดพิจารณาเอาเลยครับเด้อ เพิ่นเว้ามาจังซี่ บ่าวหน่องก็เลยมาเว้าสู่ฟังหั้นนะ จะได้งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า วันที่ 2 พฤษภา 67 รับโชคใหญ่ไปด้วยกันครับผม สวัสดีครับ